หนูไปซื้อผ่อนโทรศัพท์ที่ ตรง
อ๋อ
พื้นที่มีบ้านอยู่สามหลัง
มีบ้านอยู่สามหลังแล้วนี่อยู่กันทั้งหมดนี่เหรอ
ใช่อยู่คนละหลัง
ที่ซื้อไปก็ จะขอขายคืนให้กลับคืนให้แต่ไร่ละ400,000ใช่ไหมครับที่
ใช่ค่ะ
ไร่ละ400,000ก็เป็นเงินอยู่ที่ล้านกว่า ซึ่งทาง <laughs> ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนตรงนี้ ก็ ไม่น่าจะมีเงินที่จะไปซื้อคืนในตรงนั้นได้ฮะ ที่สำคัญที่แปลงนี้เป็นที่ของบรรพบุรุษด้วยนะครับ ก็
ก็มีแค่นั้นเอง
ครับ
อะไรเงี้ย
หมายสาร
เดี๋ยวจะเข้าไปก่อนเดี๋ยวสอบพาไปก่อน
อยู่
ฟังใหม่เลยครับว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงครับ
ก็พอดีหนูไปผ่อนโทรศัพท์กับ ของอะไรนะ Power Mart ของในเครือของสะอาดอิเล็กทริก แล้วหนูผ่อนไปวางเงินดาว 8,000 แล้วก็ค้างชำระ จะแล้วหนูผ่อนไปประมาณงวด2งวดเนี่ยค่ะแล้วหนูก็ไม่ได้ส่งพอไม่ได้ส่งปุ๊บ
ยอดมันเท่าไหร่
ยอดอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทโทรศัพท์เครื่องละ 20,000 กว่าบาทแต่วางเงินดาวไป 8,000 แล้วที่เหลือก็ส่งเดือนละ พันกว่าบาทเนี่ยค่ะแต่หนูจำไม่ได้แล้วหนูค้างชำระคือตอนนั้นหนูเจ๊งธุรกิจคือเจ๊งร้านไม่มีเงินที่จะส่งต่อก็คือประคองตัวเองให้อยู่ได้หนูก็เลยหยุดส่งพอหยุดส่งเราก็ไม่ได้ติดต่อเขาก็คิดว่ามันจะไม่ใหญ่โตขนาดนี้ แล้วประเด็นคือ เขา มาส่งเอกสารให้พ่อคือหนูอยู่ในตัวเมืองแล้วพอเขามาส่งเอกสารปุ๊บพ่อก็เป็นคนรับ แล้วก็เซ็นคืออ่านหนังสือไม่ออกค่ะแต่เซ็นทุกครั้งเขาพอเวลาเซ็นพ่อเขาก็ถามนะอันนี้ฟังมาจากพ่อนะคะว่าได้เซ็นยืนยันไหม เซ็นมอบฉันทะอะไรไหมเขาบอกไม่ใช่เป็นแค่เซ็นแค่รับรู้เฉยๆว่าผมมาที่นี่จริงมาที่บ้านของคนที่เป็นลูกหนี้อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่า คือเขาก็เซ็นไปทุกครั้งที่มา แล้วนี่หนูไม่รู้เรื่องไม่รู้การส่งเอกสารอะไรเพราะหนูอยู่ในตัวเมือง คือเขามาติดพอมาติดประกาศอะไรเงี้ยเขาก็บอกฉีกออกได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางพ่อก็อ่านหนังสือไม่ออก ก็เลยเป็นประมาณนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วเป็นยังไง
ก็ ที่ก็โดนบังคับขายทอดตลาดแล้วพอดี เจ้าของที่คนที่เขาประมูลได้นะคะ เขามาที่บ้านเมื่อวันที่15 พฤษภาเนาะพี่ที่เพิ่งผ่านมา15 พฤษภาแล้วพอดีทาง พ่อก็โทรมาว่าเจ้าของที่เขาโทรมาแล้วนะเขาว่าเขาประมูลได้ เราก็งงว่ามันไปขั้นตอนการประมูลอะไรเงี้ยแต่จริงๆอะคือ อย่างหนูว่าเป็นหนี้ใช่ไหมคะหนูเข้าใจว่า เขาบังคับคดีส่วนของหนูแต่ส่วนของพ่อกับพี่ชายคือเขาไม่เกี่ยวข้องอะพี่มันไปทั้งผืนเลยเนี่ยค่ะ คือส่วนของพ่อส่วนของพี่ชายแล้วก็ส่วนของหนูหักหนี้แล้วเหลือเท่าไหร่แต่อันนี้คือเราอยากพ่อคือเป็นที่บรรพบุรุษเนาะคือเขาอยากได้ที่กลับคืนเขาให้เราซื้อต่อพอให้เราซื้อคืนหนูก็เจรจาเขาก็คือขอความปราณีเขาเนาะพี่ขอความเมตตาว่าคือเราเป็นที่ของพ่อแม่เขาไม่มีที่อยู่แล้วก็พี่ชายอีกก็เลยให้เขาขายคืนเขาก็บอกว่า ยังอยากให้เช่าไปก่อนนะเขาไม่พร้อมจะขายคืนถ้าเขาขายคืนตอนเนี้ยที่น้องประมาณไร่ละ400,000
ครับ
4 ไร่ก็ประมาณ1.6 ล้าน แต่แบบมันเยอะเกินไปอะพี่แบบ เราก็ไม่ได้ คือไม่ได้มีเงินขนาดนี้ค่ะ
ก็
เลยมาขอความเป็นธรรมที่
เพื่อที่ให้เขาเจร
จาอย่างน้อยก็น้อยลงก็ยังดี
ลดลงก็ยังดี
ใช่ค่ะ
ที่ติดถนนใหญ่นะติดถนนเข้าหมู่บ้าน
ด้านหลังแม่น้ำนั่น
เก่งพอดี โอ้เก่งมากเลย
อันนี้ เป็นชื่อเขาไปแล้ว
แล้ว ที่พัดเอกทำมานะฮะ เอกครับ เขาก็บอกว่าช่องกระบวนการในเรื่องของศาล
อันนี้จบแล้วไง
จบไปจะมาร้องขอได้ตัวนี้ต้องร้องขอความเมตตาจากเขาเพราะว่าเราไป
แต่สองคนไม่ได้เป็นหนี้ด้วยคุณไปยึดโฉนดเขาได้ไงเขามีกรรมสิทธิ์นั้นไง
มันต้องแยกเป็น3แปลง
ใช่ไง
ต้องแยกเป็น3แปลง3ส่วนแล้วก็ส่วน ให้เข้ามาให้หมดเลย ด้านในหมดเลย
เล่า
เพิ่งมาใช่ไหมเคสนี้เพิ่งมา
เพิ่งมา
อ๋อครับ เป็นยังไงครับ
บ้าน
ครับ
ลูกสาวว่าไปผ่อนโทรศัพท์ แล้ว
ตัวจริง
บังคับคดีไปยึดที่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตัวจริงมาตัวจริง รู้เรื่องหวาเลย
มันผ่านกระบวนขั้นศาลไปหมดแล้วตอนนี้บังคับคดีไปขายทอดตลาด
ครับ
มีคนซื้อไปเรียบร้อยแล้ว
ครับแล้วจะทำไง
ทีนี้ทางนี้เพิ่งจะรู้ว่ามีคนซื้อมีที่อยู่ ก็จะขอซื้อคืนให้โดยให้ทางศูนย์ยุติธรรมเนี่ย ไกลเกลี่ยให้ซื้อคืนในราคาที่
20,000 บาทนะไอ้30,000นะแล้วภาษาก็ฟ้องนะครับนะทีนี้ถามว่าใครเป็นเจ้าของบ้าน ไหนบ้านไหนเจ้าบ้านเขาไปยื่นหมายศาลไปทุกครั้งเลย นะฮะทีนี้ พอกระบวนการที่มันจะยากนิดหนึ่งคือถ้ามันอยู่ในขั้นตอนไอ้บังคับคดีที่ยังไม่จำหน่ายมันจะพอ นะครับได้ไปยื่นไหมผมเรื่องนี้พี่กิตนายอำเภอกิตโทรมาหาผมบอกตั้งแต่วันก่อนตั้งแต่ที่แล้วผมก็แนะนำไปแล้วได้ทำตามไหมพี่กิตบอกไหมท่านนายอำเภอบอกยังเขายังไม่ได้ขายคือมันขายมันจะยากเนื่องจากว่าบุคคลที่สามเขารับไปโดยสุจริตลำบากหน่อยนะครับเขารับไปโดยสุจริต ทีนี้ สุดแล้วนะครับ ที่สูงสุดแล้วแล้วทำไมอยู่ตั้งแต่ที่แล้วบอกให้เข้ามาตั้งแต่ที่แล้วก็ไม่มาให้เวลามันเนิ่นนานที่มันแก้ปัญหาอีกรอบเลย มกรา30มกรา20กุมภา12มีนา12ถ้ายังไงมันก็ต้องยื่นในชั้นบังคับคดีแต่นี่เขาเอาไปยังเขาขายต่อไปยัง ขายไปแล้ว แต่ว่าเขาซื้อไปยังครับ
ซื้อแล้ว
ศูนย์ทำให้มีอำนาจไกล่เกลี่ยไปเปิดดูในกฎหมายได้เลยแต่บอก96ไม่มีอำนาจไกล่เกลี่ยพวกนี้เขารู้เรื่องดีนะครับอำนาจการไกล่เกลี่ยที่นายอำเภอนะครับอำนาจการไกล่เกลี่ยที่นายอำเภอในการไกล่เกลี่ยข้อหนี้พิพาทไม่เกิน2นะครับหนึ่งนะครับให้เราไปยื่นขอไกล่เกลี่ยนะครับขอไกล่เกลี่ยที่นายอำเภอ พงพิลาไม่ได้ให้อำนาจนายอำเภอ กฎหมายไม่ได้ให้อำนาจสุดท้าย กฎหมายบ้านเราพระราชบัญญัติบริหารและแผ่นดินมาตรา61/2กำหนดที่คำร้องต่อนายอำเภอเขาก็จะมีแบบฟอร์มยื่นนะครับนายอำเภอก็จะดูว่าข้อเท็จจริงสอบปากคำและข้อเท็จจริงมายังไงแล้วเขาจะเชิญฝ่ายคู่กรณีไปไกล่เกลี่ยให้